สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลายนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์นายนะคะ มานอกสถานที่วันนี้มาที่หนองแขมกันนะคะ
ครับ
วันนี้มาส่งมอบรถกับอาจารย์นายนะคะ บอกเลยว่าอาจารย์ท่านนี้นะคะ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลยตั้งแต่แบบตัดสินใจจองนะคะเป็นไฟแนนซ์นะคะ
ไม่เคย อืม
เห็นรถตัวจริงอีกครั้งคือรับรถเลยนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกอาจารย์นายกันว่าแบบเห็นรถครั้งแรกมาจากที่ไหนคะ
ใช่ เอาในเพจนะในเพจ
เห็นในเพจใช่ไหมคะ
ใช่
ในเพจ Facebook แล้วก็เห็นรถตัวจริงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ สวยครับก็ สวยดีสภาพดีใช้ได้เลยครับ
จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
เอาไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะไฟแนนซ์พูดจาเพราะพูดจาดี ครับ
ใช่ไฟแนนซ์วิ่งมาเป็นถึงที่ทำงานของอาจารย์เลยนะคะไม่ต้องวิ่งไปถึงหนองจอกนะคะ
ผ่านง่าย ครับ
แล้วก็พนักงานที่ร้านบริการเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีครับตามเรื่องแจ้งข่าวสารนะพูดจาเพราะ
โอเคค่ะ
ดี
ที่สำคัญบอกเลยว่าอาจารย์นายนะคะ ออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ฟรีดาวน์ด้วย ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
คุณลูกค้าค่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์นายฝากล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นิดนึงค่ะ
ก็ใครสนใจรถเนาะ ก็ อีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็ใครสนใจรถก็มาดูที่นี่ได้นะครับบริการดี
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์นายนะคะที่ไว้ใจล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่เคยเห็นรถก็มั่นใจในคุณภาพรถแล้วก็ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ
มั่นใจ
ได้รถไปก็ขอให้แบบเอาไปใช้ในชีวิตใช้ขับสนุกนะคะคุณ
จ้ะ ครับ
โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจรถนะคะ อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะคะ สามารถเข้ามาที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วก็อาจารย์นายนะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ